เอาแล้วจังหวะนี้ก็มาไงเนี่ยมาดิมาดิมาดิเฮ้ยรอแล้วโอ้โหแม่งชนละเอียดเลยตัวเองดูดิอะไรมันเบียดเข้าไปดิ แต่ว่าคนซ้อนน่าจะไหวอยู่
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me, it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90 องศาสำหรับในวันนี้นะครับผมก็เป็นบรรยากาศแปลกๆนะครับผมเราจะไปขับ xmax กันอีกแล้วบางคนถามว่าเลยพี่ครับทำไมพี่ถึงไม่ขับคันอื่นเลยคือคันอื่นเนี่ยมันยังไม่เสร็จใช่ไหมมันยังไม่ค่อยเสร็จแต่ว่าน้องแดงเนี่ยน้องแดงกับน้องฟ้าคือตอนนี้ใกล้สมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเรารอขอเก็บรายละเอียดนิดนึงจะทำคลิปขับรถดูซึ่งวันนี้คือเป็นคลิป EP พิเศษมากเลยคือเมียเนี่ยเขาขอว่าอะไรนะตัวเอง
พาเขาไปขับรถเล่น
ใช่พี่แพรเนี่ยเขาอยากให้ผมเนี่ยพาผมไปขับรถเล่นแล้วซึ่งว่าการที่เขาขับรถเล่นเนี่ยเขาไม่ได้ขับธรรมดานะแกจะมาขอเขาขับทำไม <laughs> แกมั่นใจไหม คือซึ่งว่าแพรเนี่ยจะขับรถนะครับผมก็เลยกะว่าเอ้ยเอา xmax ไปก็ได้เพราะว่ามันบิดอย่างเดียวใช่ไหมเราเดินทางกันเลยวันนี้เราจะไปที่ไหน
วัดป่าคำหง
วัดป่าคำหัวช้างซึ่งวัดป่าคำหัวช้างนะครับผมเป็นวัดที่ผมกับพี่แบงค์เนี่ยชอบไปบ่อยตอนแรกพี่แบงค์ก็ไปบ่อยอยู่แล้วล่ะพี่แบงค์เขาก็พาผมไปไหว้ไปแก้บนอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับทุกคนนะมาเดี๋ยวนี้เราออกตัวกันเลยดีกว่า <laughs> มาทุกคน ขึ้นมาที่รักอันนี้ทริปนี้ก็จะมีกันอยู่2คนนะครับผมเพราะว่าพวกพี่แบงค์เข้าไปไหนนะไปเรียนทำข้อใช่ไหมก็เลยมีกันอยู่2คนก็วันนี้กะเลยว่าพาเป็นคลิป EP พิเศษพาขับชิวๆเล่าบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราออกจากหมู่บ้านกันนะครับอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านวัดสิริหมู่บ้านผมเองนะ นี่เป็นไงหมู่บ้านเพิ่งสร้างใหม่ด้วยโอ้โหข้างหน้าสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ยสวัสดีครับพี่ยาม สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ออกจากหมู่บ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเนี่ยบางคนอาจจะถามว่าพี่ครับทำไมพี่ถึงจะไปที่นั่นก็อย่างที่บอกกันเลยนะครับผมว่าพี่แบงค์เนี่ยเขาเป็นคนชอบพาผมไป วัดนั้นนะครับผมแล้วทีเนี้ยคือผมได้ทำการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรขอพรหรือว่าบนอะไรนี่แหละบนแล้วมันประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วทีนี้ผมก็เลยกล่าวว่าจะไปไหว้ทุกเดือนเดือนหนึ่งพี่แบงค์เขาจะพาผมไหว้ครั้งหนึ่งแหละทุกคนแต่ว่าบางครั้งเวลาเขาไปเงี้ยผมก็อาจจะตื่นไม่ทันอะไรก็จะไปคนละเวลากันปกติก็จะขับ xmax ไปขับรถยนต์ไปอะไรประมาณนี้ครับทุกคนวันนี้ก็เลยกะว่าเดือนนี้ยังไม่ไปก็เลยจะพาพี่แพรเนี่ยไปไหว้ด้วยแล้วทีเนี้ยพี่แพรเนี่ยคืออยู่ดีๆนะครับผมแต่ก่อนผมบอกเลยว่าแพรเนี่ยไม่เคยชอบขับรถมอเตอร์ไซค์เลย อยู่ดีๆนางก็มาอยากขับนะครับผมตั้งแต่ท่อคำเตอร์พี่แบงค์ตอนนั้นนะเวฟอะโอ้แม่งขับทุกวันทุกคน ขับเหมือนรถตัวเองอ่ะไอ้เหี้ยแต่ก็ยังดีที่จะขับได้นะทุกคนนะก็เดี๋ยววันนี้คือพี่แพรเนี่ยเขาอยากลองขับ xmax พาผัวซ้อนไปบ้างนะครับทุกคนตามจริงแล้วพี่แพรเนี่ยอยากจะเอาคลิปนี้ไปลงช่องตัวเองพี่ก็เลยบอกว่าเอ้ยเอาไปลงช่องเขากลัวคนยังไม่มีก็ถามหน่อยว่าทุกคนเนี่ยใครอยากเห็นพี่แพรแบบออกมาแว้นบ้างขับรถแข่งกับพี่เกดอะเอาง่ายๆอ่ะมาขับเล่นกับเกดอะใครอยากเห็นบ้างใครอยากเห็นนะครับบอกบวกหนึ่งมาเลยว่าให้พี่แพรลองขับรถมอเตอร์ไซค์หน่อยอะไรอย่างนี้ลงช่องแกแต่วันนี้ก็มาลงช่องพี่ก่อนว่าไม่รู้เหมือนกันจะลงข้างทางหรือเปล่านะแต่บอกเลยว่าน่าจะไม่ลงกันทุกคน <laughs> เพราะว่านางเขาก็ขับบ่อยนะ xmax แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งบางคนถามว่าพี่ครับ xmax เมื่อไหร่ไม่ค่อยมี story เลยคือ xmax เนี่ยกว่าจะมี story ได้เนี่ยมันต้องไล่พร้อมกันเว้ยคือผมก็ตัดสินใจแล้วว่ากะว่าตอนนี้จะเริ่มไล่แล้วเพราะว่าตอนนี้มีรถพี่แบงค์แล้วก็รถพี่สันขวานยักษ์แล้วก็ตอนนี้รอรถน้องเกมอยู่ถ้าสมมติว่ารถไอ้เกมมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะรีบไล่ story xmax กันเมื่อนั้นแล้วก็บางคนบอกว่าพี่ครับ เฮ้ยจะไปเฮจะไปเฮเจ็ดแช่ ไม่เอาไหวจัดก็สำหรับ story xmax ก็รอของน้องเกมมาถ้าน้องเกมมาปุ๊บอ่ะก็เดี๋ยวไล่ให้ดูแล้วก็น้องๆอยากให้พี่ขึ้นรูปตอนนี้พี่สั่งของมารอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็พร้อมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพร้อมเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่ก็ไล่เมื่อนั้นนะครับทุกคนอย่างเนี้ยเดี๋ยวล่อฟาดเกาะก่อนนะเดี๋ยวขอล่อฟาดเกาะก่อนเดี๋ยวขอล่อฟาดก่อนนะ อันนี้มันนั่งสองเว้ยคนดูมาเลย <laughs> มันเลยหนักไปหน่อยนะครับผมอันนี้คือเม็ดนั่งสองนะทุกคนนะพี่แพรพร้อมไหมเนี่ย แล้วทำไมต้องใส่แมสด้วย
คุณ
ฝุ่นเหรอเดี๋ยวทำท่าตั้งท่าออกตัวดิ ทัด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  ค่อยๆขึ้นเหรอ มาโอ้โห
ทางไหนเนี่ย
ตรงยาวเลยตรงยาวเลย อ่ะ
พร้อมยังเนี่ย
ฮะ
พร้อมยังเนี่ย
พร้อมแล้วโอ้โหทัดทัดทัดออกตัวเหรอ เย็ดเย็ด
หน้ากับรถยกหน้าเลย
อะไรนะ
ไอ้หน้ากับรถยกหน้าเลย
เดินข้างหน้าเลยเหรอ
เออหน้าลอย
หน้าลอยด้วยเฮียเอ้ย ไป เดี๋ยวเราขออ่ะกระแทกหน่อยกระแทกหน่อย แต่เฮ้ย เย็ดเย็ดเอาว่ะเมียกูเอาว่ะ เอาว่ะเย็ด โอ้ รถหนักอะเนี่ย โอ้ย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 โหนั่งข้างบนนี่แบบว่าลมมันเย็นมากลมอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับทุกคนนะโอ้ยดูหัวพี่แพรดิดูหัวพี่แพรดิผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครไม่ซื้อหมวกดีๆนะก็จะเป็นแบบพี่แพรเนี่ยหัวโยกหัวโยก เย็ดดูทางด้วยจะโอ้โหปิดแล้วจังหวะนี้ตามมาแล้วตามแล้วโอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับผมจังหวะนี้มาแล้วครับสายรถขนาดได้ไหมเอาแล้วจังหวะนี้ก็มาไงเดี๋ยวมาดิมาดิมาดิเฮ้ยโดนแล้วโอ้โห คือบนบอกกระแทกบนไม้ผมว่าพี่แพรมันหนักหลังหรือเปล่าวะเย็ดโอ้ยมองขวาดูว่ากระบะมันก็ผ่านมันจะอักกับผมอีกแล้ววะ รถเยอะรถเยอะไปไปไปรถคนฟางเย็ดเอาละครับเอาละครับ เย็ดเย็ดโอ้โหดูหัวพี่แพรเริ่มโยกอ่ะหัวโยก หัวพี่แพรโยกมาดูกันดูดิ ผมบอก โอ้โหทุกคนอุบัติเหตุเฮ้ยตัวเอง อุบัติเหตุว่ะ มีอุบัติเหตุนะครับทุกคนโอ้โห ล้มโอ้ยจอดตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปไกลลูก <laughs> มันเลย โอ้โห รถชนว่าตัวเอง ว่าชนกับอะไรอ่ะไม่มีคู่กรณีเลย ชนกับเสาไฟก็เปล่าวะรถคันไหนวะทุกคนมันชนกับคันไหนวะ ทุกคนครับเวลาขับรถขับรานะครับผมก็ขับด้วยความระมัดระวังนะครับผมมันอันตรายนะช่วงนี้นะทุกคนนะ ดูดิ คนจะรอดไหมเนี่ย โอ้คนจะรอดไหมตัวเองแกว่าคนรอดไหมนี่
ไม่น่ารอด
โอ้โหแม่งชนละเอียดเลยตัวเองดูดิ เขาว่า โห เดี๋ยวน่าสงสารว่ะคนขับอ่ะน่าจะไม่รอดดูดิดูพวงมาลัยมันเบียบเข้าไปดิ แต่ว่าคนซ้อนน่าจะไหวอยู่ ชนกับอะไรวะเนี่ย หาเอ้ย โอเคงั้นเอางี้เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวเปลี่ยนขับเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่า <laughs> ไปเป็นห่วงอุบัติเหตุพี่แพรนะครับอ้าวชิบหายละเอา กูงงว่ะเอาไปข้างหน้าหน่อย ระวังเด้อ เอาไปข้างหน้าเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้พี่แพรทำไมไม่ขับต่อล่ะครับ
หัวมันส่าย
หัวมันส่ายอะดิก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 อย่างนี้เหรอ
เออ ลมมันแรงมาก
ลมมันแรงมากเลยใช่ไหม
ทำไมแกซื้อหมวกให้เขาใหม่ไหมล่ะ
<laughs> ไปแล้วทุกคน โอ้โห รถมันหนักมาก โอ้ยติดพุงไปแล้วครับจับไปแล้ว พัด หมอบเมียหมอบเมียหมอบโอเคครับตอนนี้นะครับผมเราก็ไปอยู่เทิร์นกันมาแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่แถวเขื่อนอุบลรัตน์แหละหรือว่าวัดป่าคำหัวช้างนะครับผมสำหรับวัดป่าคำหัวช้างนี่ก็อยู่ข้างหน้านี่เองนะตอนนี้เราก็เดินทางกันมาไกลประมาณ นับได้ก็50 โลเองมั้งถึงหรือเปล่าไม่รู้ว่าทุกคนแต่เอาง่ายๆเดินทางมาประมาณเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมงเองแต่ถ้าถามว่า ขับไว มันก็มาไวเว้ยแต่พอดีว่าพี่แพรเนี่ยเขาหัวแบบหัวโยกเว้ยทุกคนมันขับไม่ได้เว้ยคือเราอะปกติแล้วเราอะต้องบังลมให้แกใช่ไหมแต่ว่าพี่แพรก็ชอบโผล่หัวมาดูไง โอเคเดี๋ยวดูก่อนดิว่าวันนี้มันปิดหรือเปล่าเนี่ยทำไมคนมันไม่ค่อยจะมีเลยวะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูดิเอ้ยมันปิดหรือเปล่าวะ หรือว่าเรามาเย็นวะก็เรื่องปกติเนาะทุกคนเนาะก็คืออยากมาไหว้อะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีรถมาหรือเปล่ามันเงียบๆแปลกๆอะทุกคน <laughs> มันเหมือนไม่มีคนเลยอะ ว่าเขาปิดหรือเปล่าวะ โอ้ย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  มีคนอยู่ปะ เย็ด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 สาวแหวน อ๋อมีน่าจะว่าไหว้ได้อยู่นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจอดตรงนี้แหละ อ่ะลงเลยที่รัก เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมลงให้ก่อนนะครับทุกคน เป็นไงบ้างอะตัวเอง
ว่า
เป็นไงบ้าง
หัวมันปลิว
หัวมันปลิวเลยเหรอ
เออ
เย็ดชอบไหมล่ะ
ได้อยู่
เอาสักคันไหมไปออกทริปเนี่ย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
รถแกก็เยอะแล้ว
รถก็เยอะแล้วโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตขึ้นไปไหว้พ่อปู่คำหัวช้างสักครู่นะครับทุกคนแล้วก็เราเดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยวันนี้ก็เดินทางกันมาถึงละ